สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้ก็ยายถาก็ยังมีแนวทางมาให้ เอฟ ซี แล้วนะคะ เอฟ ซี งวดที่แล้วใครได้หมาได้เฮบ้าง อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจนะคะ งวดที่แล้วแตกอีกแล้ว งวดนี้ก็แตกเป็นงวดที่สามแล้วนะคะ เอฟ ซี อ่าเป็นงวดที่สาม ที่สอบเข้าสองตัวตรงๆอ่า เราทั้งงวดแรกก็ อ่า เรามีศูนย์หกนะคะ ศูนย์หกติด ถึงจะเป็น อ่า ให้วนออกล่างก็เลขไม่กี่คู่นะคะแต่ งวดที่แล้วก็ให้ล่างออกบนก็ ติด งวดนี้ก็มา อ่า เต็มๆนะ เอฟ ซี ตัวนี้สี่คู่โค้งสุดท้ายไอ้ถาก็จะ อ่ามาคัด แล้วก็เน้นให้อีกเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะมาดูเลข อ่าติดเลข ติดบน ติดล่างอย่างเงี้ยได้นะคะ เอฟ ซี เราก็จะเอาเป็นติดล่างเข้าเข้าล่าง มากกว่าเข้าบนนะคะ ก่อนจะชมก็ดูคำเตือนก่อนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำในทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งกฎหมาย ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณการรับชมนะคะขออนุญาตขยับกล้องนะคะ เอฟ ซี อ่าวันที่แล้ว เราก็สรุปให้ เอฟ ซี ไปแล้วนะคะ ว่า เลขที่เราสรุปนั้น มาจริงๆ นี่นะคะ อ่าโค้งสุดท้ายจะถาสรุปให้ อืม อ่าใครเป็น เอฟ ซี ถาก็จะรู้ บนติดเก้า นะคะติดเก้า อ่าบนล่างติดศูนย์กับเก้ามาสองตัวเลยค่ะ อ่าออก อ่าสามศูนย์เก้า มาสองตัวเลย แปดเจ็ด อืมก็เข้าตรงนี้ก็เข้าตรงนี้ก็เข้า อ่าล่างติด เก้ากับเจ็ด อ่าก็เข้าเจ็ดนะคะ เอฟ ซี อ่าตัวนี้ก็เข้า อ่าแบบวงกลมให้ผิดเท่านั้นเองแต่ก็ติดนะคะ เอฟ ซี เลขติดแต่ทีนี้พอถามมาถึงวันสุดท้าย อ่า จะมาคัดให้ เอฟ ซี อ่า โค้งสุดท้าย ให้แคปเป็นคลิปสุดท้ายนะคะ อ่า ล่างตรงๆเลยนะคะ เอฟ ซี สี่คู่ ไม่ต้องกลับ นะคะ สี่คู่ไม่ต้องกลับ บน บนเข้านะคะเข้า ศูนย์กับเก้า ให้เขาศูนย์กับเก้าจะถามถึงจะเน้นให้ผิดก็จริงอยู่ อ่า เนี่ยเข้าสามตัวเลยค่ะ อ่า สามเก้าสามศูนย์เก้า นี่ออกแปดเจ็ด เดี๋ยวที่เองเราจับ ไม่ได้จับคู่นี้ติดกันเท่านั้นเอง นะคะแต่ก็ติดแต่ ติดติดมากที่สุดก็คือ โค้งสุดท้ายเต็มเต็มรูดเจ็ด ด้วย นะคะเก้าก็ให้วิ่งเก้าด้วยนะคะ มาล่างล่างเข้าสองตัวเลยค่ะ เอฟ ซี นี่ก็เข้าสองตัว อ่า นี่ก็ถูกนะคะ เพราะว่าเราจับชุดพวกนี้เรามันมาเน้นให้ เอฟ ซี อ่านี่ก็เป็น หน่วยล่าง หน่วยล่างนี้ไม่ติดนะคะ เอฟ ซี อ่า สูตรนี้ก็ อ่าถือว่าหลุดไปนะคะ สูตรนี้หลุดไปแล้วก็จะสูตรที่ติดมาติด อ่าล่างนี่ สุดท้ายที่วันสรุปวันเน้นให้ เอฟ ซี สอง ให้เจ็ดนะคะ อ่า ล่างติดบน นี่ก็บนติดกันนะคะสามเลขสามนี่ก็ติดนะคะ เอฟ ซี นี่ก็ติดนะคะ ถือว่าติด โอ้เสียดายชุดนี้มากเลย เอฟ ซี เนี่ย เนี่ยจะหาเน้นเก้าตรงๆให้ห้าเก้าสามไปออก อืมสามศูนย์เก้าเฉยเลยเนี่ยเข้าตุกโต๊ดด้วยนะคะ อันนี้หกนะก็เหมือนกัน เสียดายมากหลักร้อยผิดนะคะ เอฟ ซี แต่ก็ถือว่าติดนะคะติด เลขเก้าได้ ถ้าใครมีเลขที่ติดตัวเองก็เอามา อันนั้นได้ อะ มาจับเองได้ติดครบบนติดสองตัวเลย เอฟ ซี เนี่ยติดสองตัวเลยครบบน อ่ะเข้าโต๊ดอีกด้วยนะคะ ก็ให้ ห้าเก้าก็ชนเก้าอันนี้ก็เหมือนกันนะคะเข้าคุโต๊ดนี่ก็เล่นเก้าด้วยนะคะ อ่า งวดนี้เราก็จะมาดู อ่า สูตร ล่างก่อนนะคะ เอฟ ซี อ่าอันนี้ก็ติดบนบวกบนติดคู่โต๊ดมากเลยค่ะ เอฟ ซี นะครับข้างบนเหมือนกัน ติดคู่โต๊ดติดทั้งคู่เลยนะคะ อ่าเรามา จับ เลข อันนี้ก็วิ่งบนให้วิ่งเก้าอันนี้ก็เต็มเต็มเลย เอฟ ซี เสียดายมากเสียดาย อ่ะ อันนี้ก็ให้วิ่งเก้าเหมือนกันมันก็ให้วิ่งเก้า ตัดสามออกไปเสียดายมากให้วิ่งเก้าก็เข้า อ่ะเรามาเพียงจะจับคู่โค้งสุดท้ายไม่ติดเท่านั้นเองนะคะข้างบนติดแต่ข้างล่าง อ่า วันนี้จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ อืมจะพยายามทำให้ดีที่สุด เพื่อให้ อ่า เอฟ ซี ได้เห็นว่า เลขาตั้งใจทำให้อย่าลืมกด ติดตามไว้ สั่นกระดิ่งไว้จะได้ อ่า เปิดช่องทางแล้วก็จะได้มองเห็น คลิปเด้งไปหานะคะ เอฟ ซี ถ้าใครไม่ กดติดตามไม่นั่นก็จะไม่ได้ เห็นคลิปนะคะคลิปเราช่องน้อยเราไม่ใช่ช่องใหญ่ ช่องใหญ่มันก็ไม่ต้องสั่งนะคะว่าจะเด้งไม่เด้ง นะคะมันก็เด้งของเขาเองนะคะอันนี้มาดู ไอ้นี่นะคะ ตารางเนี่ย เข้าเต็มเต็มอีก อันนี้เลย อันนี้เป็นเลข ไม่น่าลงทุนนะคะไปหาทำ หลายงวดแล้วไม่ไม่ ไม่นั่นเลย อ่ะ ไม่มาตามนี้เลยงวดนี้ เข้า เก้ากับศูนย์เต็มๆเลยสูตรตารางนี้จะเป็นบนล่างนะคะสี่ ถ้าเรามีดับแล้วเราก็มาตัดออกได้เราก็ไม่นั่นได้นะคะเป็นบนล่าง ไอ้งวดที่แล้วนี่เข้า อ่า แปดตัวเดียวนะคะ งวดนี้เข้ามาสองตัวเลยนะคะ งวดนี้ก็ยังไม่ได้ทำนะคะเดี๋ยวค่อยทำให้ แล้วเรามาดูสูตร ก่อนนะคะ เราจะนำสูตร สองตัวล่างติดสองตัวล่างมาให้ เอฟ ซี ก่อนนะคะ อืม เราก็จะนำสองตัวล่างมาให้ เอฟ ซี ก่อน รอบนี้ก็เข้ายาว นะคะ นานๆจะติดบนทีนะอันนี้ก็ติดล่างมาตลอดนะคะนานจะผิด ครั้งหนึ่ง งวดนี้ก็เข้าไปหน่วยล่าง งวดที่ผ่านมาเข้าไปหน่วยล่างงวดนี้ค่ะก็จะ ทำให้ดูว่า สองตัว เด่นนี้จะมาตัวไหนนะคะ เราก็จะ ติดไปเลยหนึ่ง ทับหก ทับหกแปดนะคะ เราก็จะมาเลยแล้วก็จะใช้ บวกกัน นะคะ สิบหก สิบหกบวกเจ็ดเป็นสามสามก็เป็นห้า ห้ากับหก ล่าง สองตัว มาหนึ่งตัวมาหนึ่งตัวนะคะ เอฟ ซี อ่า เราก็จะได้เลยว่าเลข อ่าแบบนี้ อ่าเราคำนวณมาแล้วก็จะได้เป็น ห้ากับหกนะคะ เจ็ด สิบห้ากับแปดก็เป็นยี่สิบสามยี่สิบสามกับสองเป็น ห้า เป็นหก นะคะ เอฟ ซี ห้ากับหก ห้า หกติดไว้ นะคะติดบนล่างไว้ได้นะคะ อืม ลง ให้ อ่าวันนี้ วันที่สิบเก้า อ่าพคหกแปดนะคะ ช่อง ดูให้รวย เจ็ดแปดเก้านะคะแคปไปดูนะคะแคปไปดูก่อนนะคะและอีกสองสามคลิปนี่นะเขาจะมาจับร่างให้ เอฟ ซี ไป อ่า ซื้อลอตเตอรี่กันนะคะ ถูกใจก็จัดขัดใจแค่ผ่านอยากมีแนวทางดีๆก็ติดตามไว้นะคะ ติดตามไว้ดูไว้นะและเราจะได้อ่าเลขที่ อ่า ไปหยิบจับลอตเตอรี่ได้นะคะขอให้โชคขอให้หมานะคะงวดนี้ อ่าสวัสดีนะคะ